มาแล้วครับ Toyota Altis นะครับ 1.6G นะครับ ไมล์ 28,000 กิโลนะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ 489,000 บาทนะครับ มาสวยๆเลย สีเงาๆนะครับ เพิ่งมาใหม่เลย อันนี้คือแค่ล้างทำความสะอาดนะครับ ยังไม่ได้ เก็บขัดสีรอบคันนะครับ ฟิล์มเราก็เพิ่งติดมาให้ใหม่เลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมเดิมหมดนะครับ อยากให้มาดูของจริงมากเลยนะครับ เดิมนะครับ รอยอาร์คยังอยู่ครบนะครับ เดิมมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับน็อตก็ยังไม่เคยได้ไขแกะเลยนะครับ เดิมหมด นะครับ เดิมทุกซอกทุกมุมเลย ภายในนะครับ เป็นสีครีมนะครับ เข้ากับตัดกับสีดำมากๆเลยนะครับ ใหม่มากคันนี้ พลาสติกกันรอยยังอยู่เลยนะครับ เป็นวิทยุ CD นะครับ สามารถต่อ AUX ได้นะครับ มาดู น็อตห้องเครื่องกันบ้างนะครับ อยู่ครบเลยเดิม สวยๆเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลยนะครับ เดิมหมดนะครับ เดิมหมดนะครับ ไม่มีรอยขันเลยนะครับ เดิมทุกซอกทุกมุมเลย มาดูฝั่งคนขับบ้างนะครับ เป็นระบบ push start แล้วนะครับ ตัวนี้ไมล์ 28,900 กิโลนะครับ อยู่ครบ ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์แต่อย่างใดนะครับ ปกติทุกอย่างนะครับ แอร์เย็นนะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะครับ ไฟ ทุกอย่างนะครับ ปกติหมด กระจกนะครับ ปกติทุกบานนะครับ กระจก ข้างหลัง ขึ้นลงปกติทุกบานนะครับ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง โอ้ คนนี้ใครไปได้คุ้มเลยนะครับ ไมล์ 28,000 กิโลเท่านั้นเอง ถ้ายังไงติดต่อเอกเพชรยนต์ได้นะครับ 0804409997 นะครับ ขอบคุณมากครับ